จังหวะ ละ
สวัสดีเด้อจ้ามาพ้อซากุระคือเก่าท่าให้น้องเพิ่นกินนมก่อนเนาะ
ว่าให้จะไล่ดึงไล่เน่า ไงดึงไล่นั่นไล่แบบนั้นไงดึงไล่
พอดีมาพบ พ้อ
ไล่กับแม่เลยไง
หลายๆช่องพ้อกัน
กับแม่เลยไง
บ่กล้วยนึกก็รอไปแม่ล่ะ
เออกับแม่จ้องจ้องทำไมไง
บ่กล้วยล่ะ เออ
ตบมือทำไรเด้อ
ฟังซวยเว้าไปเด้อพ่อแม่
เออ
อะไร
พี่น้องเพราะว่ามันอยู่นำกันหลายคนอนๆกันนี่จักหน่อย
บอกกำไรแต่กับแม่ไม่เรื่องเลยนี่
พ้อควานเขียวพ้อ
ตัวเออ
ควานเสือแล้วก็พ้อควานอูฐมาอยู่นำกันมื้อนี้เนาะ
นะ โจ้นะ
แม่แขกก็เลยถ่ายอยากให้เพิ่นกินนม อยากเห็นน้องกินนมแล้วก็จั่งสิเมือบ้านเนาะ ก็ มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ปักลองจิ้มบ่ ใช่ปักลองจิ้ม บ่จมบ่หมอดปักลองจิ้ม
กำลังวนสิหาทางกินนมอยู่จ้ะก็ ธรรมดาเนาะกำลังคลอดช่วงตีสาม น้องกำลังแข็งแรงแหน่จักหน่อยก็พยายามสิกินนมแม่
อืมเอาก่อน
อั่นควาญช้างก็พยายามช่วย
ไม่ขอบคุณเลย
นี่พ่ออูฐอันนี้ควาญเขียวอันนี้ก็
โจ้ เหนื่อย
อันนั้นก็คุณเสือ มาพบพ้อมีแต่ช่องใหญ่ๆ
เออไปจ้ะ
ไม่ไม่ได้มาหรอ
มาถ่าย แม่พังซากุระ
มันร้อนวัน
เยอะกันง่ายเยอะเยอะ
ช้างคลอดลูก
จ้ะ
ซากุระอ่ะ อืม
พยายามสิให้น้องกินนมให้ได้เนาะ
เออโตฮะแต่
เพราะว่าย้านน้องเมื่อย
ตอนมือ ไปไหนมา
ได้กินนมแล้วก็แล้วดอกคำว่าช้างนี่ก็ได้ ก็ได้พากันช่วยเต็มที่แล้วจ้า
เนอะ เออ
เจ็บนะ
แม่แขก็ ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
โอ้ อืม
อันนี้ก็
อยู่สวนนั่นนี่อยู่สวนนี่นะ
ผู้นั่งเบอร์เก้านี่ก็ ควาญเขียวเนาะผู้ใส่หมวกทางพู้นก็ คุณเสือนี่ก็พ่อพ่ออูฐนั่งกุมหน้าผากอยู่
ดูนะ
เพราะว่าถ่ายถ้าเห็นน้องกินนมเพราะอยาก อยากมีภาพดีดีค่ะว่า
โอ้ยไงบุญก่อนเจียงกันเนาะ
น้องกินนม
จากเรียกว่ากับพูดกันไปนะไอ้จะบอกมันพูดว่าไม่งามเนาะ กับพูดหน้าไม่งามมาบิ
ตู้ตู้นะเว้าหนึ่ง
ไง บุญก่อนเจียงแล้วเนาะ
จ้าบุญเฮ้ย
ถ้าเจ้าเอเอนะปาปลาเจอราชาเจน
อับตื่นเต้นในบุญบาโด
<laughs> สู้ตื่นเต้น
อ่ะตื่นเต้นเออแต่ไปอ่ะตื่นเต้นเด้อพลันจุดดง
ไอเออฮะเนาะ ไอเออฮะไหม
เนาะอ่ะสามจุดดง
ดีใจแม่อัน
มองไปบ้านเจียงไงโทษไป
อันแม่เจ้าของช้างเพิ่นว่าดีใจแรงอืม
ไอ้ป้ามาบ้านเจียงล่ะ ว่าจ้างว่าน้ำม่วงบ่ว่าป่าเดือนสิบ
ก็เว้า
ดูนก็ใส่งี้ก่อนนะ
เดือนสิบเออ
ในพลอยเนี่ยกำลังต่อกำลังอาคือเขาจึง
แม่น
ก่อนนะเล่า จึงลองจึงจนลงลง อามังอาเจียง
ต้องปรุงนะบ่เรา
อามังอาเจียงเกลิ้ง
โอ้อาเจียงนึกปรุงอาจีลอไหมแต่ต่ออาเจียงไม่ล้อ
เราโอ้
เนาะต่อลอกสับเนละไหมปกโนไปแล้วนะไม่ฮูดแล้วว่า
นี่ป๊อปดึงเราหน้าก่อนเลยไอ้นมกับ
ได้หม้อก็โอ้ยเดือน
เนาะดิงโวเนี่ยไหม
นี่ตอนล็อกก่อน
ตัวไอ้โย
เอ้ยบุญจิโยเลยโยไอ้เตยเลยเฮ้ย
ต้องมีป๊อปนี่อุดมก่อนเล็กไอ้กี่นะก่อน
มาอยู่ นานากันนะ
เนาะ
เปลยอยู่มวยกระใส่เลยได้นี่
ฮัลโหลอยู่แล้ว
โอ้ยดิไอ้เลยดิไอ้ควันเฮาหน้าเออมองเชิงเบื่อดองไหมเนาะ
ที่ ดึงมะนาวนะไปแต่แต่กลุ่มผาเปลยอยู่ควายมวยกระใส่
เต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 
เขียนรอเลยเออเขียนรอ
เลยนะ เออต้องคุยรอหาเนาะ
เต
กุมภา
เลยมันก็โอดาก็ใส่ที่คนหนึ่ง
ลบสอง
ไอ้เกินเนาะ
เหาะนึกไก่เล่นเล็ดนึกจะหาไหมเนาะสร้างก็ลังโตมาก็
มองกันตรงนี้ไงกูจึงไง
ยี่สิบลังโตก็ยี่สิบสี่ลังโตก็สิบแปดคอดเนาะ
วางสิ้นเดือนเนี่ยดิ สามเอ็ดแล้ว
เพิ่นก็เจ้าของเพิ่นบอกว่าบ่ค่อยมั่นใจปานใดเนาะ
เราที่การมีนะ พันหนึ่งคุมมาจึง
ก็เลยบ่หนีปานใดบ่มั่นใจจะได้นมต่างเต้าคักขนาดเนาะ
เหนือเครื่อง พวกไอ้ตึงลูกกุมผ้า ว่าเต้ยลุงมือกระใส่
นะกำลังหัดให้ลูกกินนมเบิ่งเอา
ปลาก็มา
ว่าก็มาเลยหันคนคนปลายกุมผ้าเหรอ
เด้อพ่อแม่พี่น้องแม่แขกก็ มีเสียงภาคภาษาช่วยยัง
ว่าว่ามุยใส่
บางทีก็เขียนไอ้เกินไอ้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 เลยควบทีนี้แต่
เข้าไปนำเพราะว่าเราอยู่นำกันหลายคนเนาะ เพิ่นสิเป็นลักษณะการซอยกันจั่งซี้คนช่วย
ขัดจึงแต่บาตู้เนาะ
ก็มาเป็นแรงใจซอยเบิ่งซอยเปลี่ยนกันเนาะ
มันนึกเราจึงกุมภาสุดๆกุมภานี่
ซอยข้าวซอย
เออ
อืม
จนว่าน้องแข็งแรงพู้นล่ะเขาสิซอยเบิ่งกันประมาณนี้เนาะ
นับคือนับ
ใจเย็นเราถึงบ้าบ่
เออ
อันก็ได้คุณเขียวอัปเดตตลอด
จะไม่มูมันเวลาพื้นกับคือก็หน้าเขาพี่เฮ้ย
ตั้งมาตั้งแต่ น้องคลอด
เกตเนาะ
เออกี่
หมอเพื่อประเทศเออ
เออกี่เฮ้ย
ครับมาฮอกกี้
เออกันนกกี่ได้เต้นเนี่ยอาคันมูมันก็หน้าคันก้อนมัวกี่ก็กี่เลยฮะนี่
รอบแรกก็มิถุนาใส่ใส่ไอ้สองยวงใส่มาสองร้อย
ไปไม่มลอไม่มูมันไอ้กะดิ้งเออ กี่ทางนุกกี่นุกกี่นะไอ้พื้นดิ้งเลยเฮ้ย
รอบสองในมาแซมไอ้กุมภา
หรือว่าพันไอ้ใจเลย
รอบสามมิถุนาก็มาทับสามรอบเนาะฮะ ฮะ
อืมหิวนาจับโลตะต้น
หก
จับคุณอะไรหิวตะต้น
โคกจอดในงวดนึงนี่ <laughs> ไอ้ผ่านเปลือกก็ได้เด้เปลือกแม่
ก็ทหารเราหิวนี่ตึง
จังเปลือกแม่เนาะ
อ่ะคือก็ต้องไปจีบซาดิอยากได้เนาะพี่
สายเนาะก็
อืม
กวับแน่นึนอนไอจุตะโกนึไม่ละเมื่อย
ก็ทหารหิวนี่ตึงมือยา
นะไอ้
แน่นึงทหารเรายาบางที
นะไอ้อะ เฮากี่เฮาสายเนาะ
เนาะไปจีบซา
จีจีพระแซมไม่เนื้อน้อยอันไอจุตะโกงวดเด้องวดตึนึเออไม่กวาบไอ้นึ
บอยมัวฮะ
ฮะ
บอยมัว
เออกันโตเออไอ้แตน
หมา
ก่อนโต๊ะ
ไอ้บุญบำบุญแล้วไก่
กวนโตกิดกิดนะเกียวอยู่อันตัวไอแตนก็ยิง ซอยปะเตะนะปลาให้จำยืด
แต่ว่ากี่
เปอีปับบอยปับนายดิงสองบื้นเนาะกิดกิดกี่ละ
เออไอ้จับ
โต๊ะโอ้ดุง
เอ๊ะพี่กระแตพี่มาเซอร์กิ
เออ อ่ะลิงนี่ไม่เคียวบีบี
มาเนี่ย
เนี่ยเตะเตะเตะเอโค
กี่พวกกี่พี่กระแตซะมันดีนะบ้าบ้าก็ยังนี่เลย
อืมงวดโค
บ่อยอยาก
อันนี้ก็คือจูบอยไม้ดุงให้อะไรแล้ว
วันละ คือถั่ว
แต่เออไงแสงเล็กมันเทียนแล้ว
นั่นแหละ บุญจะบ่อยเยอะ อาเจ๊ลังเปลยตูนี่กัดเรีย
ตอนนั้นให้ยิงแต่อาเจงแตนเนาะ
เออ
เล็บระเบิด
กระเตะให้ว่าเตาหม้อ
<laughs>
กระเตะหม้อก็ไอ้จีเลย
สัตว์สัตว์ทางเหมือนเนี่ยนึกว่าเจ้าสัตว์ไอ้ก็อันนี้นึกว่าเนาะ ไอ้บอยไอ้บอยใช่สัตว์อันนี้ไอ้ล่ะ
มันปล่อย
เออสัตว์ร่อย พยายามสิให้เพิ่นกินนมให้ได้เนาะ น้องก็พยายามดื้อกินนมอยู่แต่
ก่อนไอ้ชนะทำบุญ วางตัวแรก
ยังว่าแหละ
คือนั่น
เพิ่นเตี้ยเนาะ
ลุง
ออกมาใหม่
อืมไอ้ก็ไงไงเพลงที่สุดท้าย เอ๊ะ ไงกี้แล้วก็ยุด ไงนาวบึนจี้ ไงกี้เออไอ้คัด ไอ้คัดบ้าไปดกได้บักหลอง เจียงแม่ตลอดไปเจียจามู กับปูดมูแน่อีฟุ้ง ก็ไปลอกก็ให้บะเจือไอ้ลองห้ามก็ไอ้ไป น่าเจียงอะไรกว่านี้ เราปืนเรากระปูดมาจูแกปุ้งยู่ละดวงอาจารย์แล้วตัวอีฟุ้ง อืม
เพราะว่าเจ้าของเจ้า เขาเอามาสั่งว่าสั่งได้หรอกว่า
ก็จูเน่ก็ ให้อีพุงเนาะไปจูปัตตันบืนวอลวานเนาะ โอ้ยอยู่ละอีมูทองด้าเลยแม่นนะลกลอยจี้ตู้บอยก็ได้กับบัตรติดไม่ได้ยะไม่แน่ไงว่าตู้บอยได้กับบัตรติด
อยากให้เพิ่นกินนมก็บ่ทันกินนมได้เนาะโดนเติบ
เออตู้บอยมันเอาเนี่ยกัน
นวดเขาเฮ้ย
แล้ว
บ่หมู่เขาอยู่
นี่อะไรเนี่ยแตงกวาบ่ตัวใดน่ะ
แต่อาเจียงหน่อยสลัดอาเจียงนี่นะอาเจียงนายกเนี่ยไอ้ไอ้โอนจ่ายดะจ่ายแสงแล้วก็
ฮะ ไอ้เจียงไอ้
เตโน่เนาะ
กวนที่ฮอแน่กวนเลยไอ้ก็อาคีก็เลยโบ
จำบืนเนาะ
กี ตัวก็เลยโบแน่แน่ว่าตัวนี้ มันขึ้นเลยนะ
แม่นนะ
เออ
อืม
ไม่ไม่ดีหน่อย
เฮ็ดบอกคือ
มันก็ย่องมันเนาะไม่ว่าย่องแล้วมันไปตาม
ข่อยกดสองเทื่อหัวบี
เบิ่งเด้อจ้ะอันนี้ก็
อืม
กดบีสองเทื่อเนี่ย
คุณเสือคุณทายมาทายให้
ทับคนหนึงแล้ว
แต่บ่ค่อย
อุ้มออกสองคนเนาะ
มาอัปเดตให้
ไอ้บ่ค่อยดำดูเลย ไอ้บ่ค่อยดำดู ได้ไหมไอ้อ้วอ้ว
แล้วก็เอาหญ้าแจก